โอ้หันหน้ามาแล้ว โอ้โห สวยงามมากเลยจ้า นกยุง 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 นกยุงจ้า โอ้โห โอ้ สวยมาก อือหือ โอ้ ไฟฟ้า สวยมากๆเลยลูก โอ้โห สีเขียวสีอะไร สีน้ำเงิน อืม สวยมาก สวยมาก โอ้โห ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่เลยจ้า สวยมากเลยค่ะ นี่จ้ะ อือหือ โอ้นี่เนี่ยจะได้สวยกว่า โอ้โห เมื่อกี้มันติดเหล็ก โอ้ สวยๆเลย อือหือ สวยงามขนาด โอ้โห กระพือปีกสวยงาม ดูนกยุงนะเจ้า โอ้โห งามแต้ๆเลยเจ้า สวยงามแต้ๆเลย อือหือ โอ้โห สวย สวยงามมากเลย ยุงนกยุง นี่ข้างหลังมันนะเจ้า อันนี้ข้างหลังเนาะเจ้ามันกระพือปีก โอ้ สวยงาม งามแต้ๆเลย อืม มีตั้งหลายตัว อืม อือหือ สวยมาก โอ้โห จ้า เหรอคะ สวยมาก โอ้โห จ้ะ นกยุง นกยุง งามงามเลยเจ้า ชมนกยุงหน่อยเจ้า สวยมากเลยข้างหลังมันน่ะเจ้าอันนี้ อือหือ ข้างหลังสวยงาม มาแล้วมาแล้ว ข้างหน้าข้างหน้า โอ้โห โอ้โห สวยงามจ้า อืม งามขนาดเลยเจ้า มีตั้งหลายตัว จ้ะ โอ้โห นกยูงนกยูงจ้า สวยงามขนาดเลยเจ้า จุ๊ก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  อือหือ อืม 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 ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนกยูงนะเจ้า สวยงามขนาดเลยเนอะเจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะเจ้า
อื้อฮือ
สวยงามมากๆเลย วันนี้ก็เอาหูปนกยูงมาฝากเพียงตัวอีก่อนเนอเจ้า
สวยๆ
สวัสดีเนอะเจ้าทุกคนเจ้า